เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้วสวัสดีนะคะ warkyrie จะมาอัปเดต Road Map หรืออัปเดตก่อนเกมเปิดของ Marvel Rivals Death Vision Volume หนึ่ง นั่นเองนะคะ ทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะ และทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรน่าติดตามน่าสนใจบ้าง ยังไงก็อย่าลืมนะคะ วันที่ หก ธันวาคมนี้เกมเปิดจริงแล้วนะ อย่าลืมมาจอยมาเล่นกันนะคะทุกคน มาซีซั่นศูนย์นะคะซีซั่นศูนย์เกมเปิดตัวมาเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Doom Slice นั่นเองนะคะ ในซีซั่นศูนย์เนี่ยจะมีระยะเวลาเพียง หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่เกมเปิดจนถึงเดือนมกราคมนะคะ เป็นซีซั่นพิเศษนั่นเองนะคะทุกคน และซีซั่นศูนย์นะคะ เปิดตัวละครถึง สามสิบสาม ตัวละครเลยนะคะ ในเกมเนี่ยเขาอัปเดตมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันอเมริกาหรือว่า Winter Soldier ล่ะคะแล้วที่ยังไม่เข้าเกมก็คือมี Moon Knight และ Psylocke นะคะ ที่ชีเสิร์ฟเข้ามาแบบถึง ยี่สิบเจ็ด ตัวละครในตอนนี้นะคะ และเปิดตัวมาเนี่ยก็จะได้ถึง สามสิบสาม ตัวละครเลยภายในซีซั่นศูนย์นะคะ แล้วก็ฮีโร่ที่เป็นตัวละคร สามสิบสาม เนี่ยจะมีความสามารถในการร่วม team up กับฮักด้วยก็ต้องรอลุ้นกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นตัวละครอะไร ตื่นเต้นมากๆเลยว่าจะแบบอุ้ยเป็นตัวอะไรก็ต้องรอเดานะคะ ทุกคนว่าอีก หก ตัวละครเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้าง ทางไทม์ไลน์ของเกมนะคะ จะมีตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคตนั่นเองนะคะ ในส่วนของ map นะคะ map เนี่ยมีทั้งโหมด Quick Play แล้วก็โหมด Competitive นะคะ ก็คือโหมด Rank นั่นเอง โหมดธรรมดาและโหมด Rank มีถึง แปด map นั่นเองเลยนะคะ ทุกคน แปด map คือเยอะมากๆเลยนะ เอาดีๆ คุณนะ โอ้ให้เล่นได้จุใจมากๆ ตอนที่เล่นนะคะชีเสิร์ฟมีแค่ วาย จี จี Card แล้วก็โตเกียว สองศูนย์เก้าเก้า นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ชีเสิร์ฟถึง แปด map เลยนะคะ ต้องรอติดตามว่ามี map อะไรบ้างเพิ่มเติมเข้ามานะ และชีก็จะมีห้องซ้อมถึง หนึ่ง map นะคะ แล้วก็จะมีโหมดโหมด Conquest หนึ่ง map นั่นเองนะคะทุกคน เออ แต่ชีเสิร์ฟเยอะมากเลยนะสำหรับโหมด rank และโหมดธรรมดาเนี่ยสำหรับฉันว่าจุใจมากๆเลยนะคะทุกคน และอีกอย่างนะคะ เกมนี้ไม่ได้มี Pay to Win นะคะ ก็คือเน้นเติม skin เพื่อความสวยงามนะคะ ทุกคนเกมเปิดมาไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเสียเงิน ก็อาจจะเสียเงิน เพราะว่า skin มันสวย <laughs> และเนื้อหาตัวละครต่างๆนะคะ สามารถดูได้ที่เพจ warkyrie หรือ Twitter warkyrie ได้เลยนะคะ เราจะทำการแปลภาษาข้อมูลตัวละคร skill แต่ละตัวทุกตัวละครเลยนะคะที่ทาง Marvel Rivals ได้ปล่อยมานะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามและดูได้เลยนะคะ ว่ามีตัวละครอะไรที่น่าสนใจเราจะทำเป็นอัลบั้มใหญ่ให้ทุกคนได้จุใจนั่นเองนะคะ ทั้งหมดตัวละครและฮีโร่สามสิบสามตัวละครนะคะในเซตซีซั่นศูนย์เนี่ยมีตำแหน่งอยู่ สาม ตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ ก็คือ Vanguard หรือว่า Tank Duelist หรือว่า ดี พี เอส Strategist หรือว่า Support นั่นเองนะคะ ทุกคนก็สามารถรอดูได้เลยว่ามีตัวไหนที่ทุกคนถูกใจบ้างหรือเปล่านะคะ ก็ลองคาดเดากันดูหรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ ว่ามีตัวละครไหนที่ทุกคนสนใจบ้างนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ Battle Pass นะคะ Battle Pass มีอะไรบ้างใน Battle Pass นะคะจะมี costume และ cosmetic แล้วก็ไอคอนต่างๆนะคะแล้วก็มีทุกอย่างที่รวบรวมมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ว่า skin ต่างๆ ทุกอย่างรวบรวมมาไว้ในที่ Battle Pass หมดเลยนะคะ ดูว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าสำหรับการเติมครั้งนี้นะทุกคน Battle Pass เนี่ย Battle Pass สำหรับเซตซีซั่นศูนย์นะคะ จะขายเพียงแค่ครึ่งราคาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าซีซั่นศูนย์เนี่ยมีเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะครึ่งเดียวแล้ว เนื้อหาที่จะค่อนข้างน้อยนะคะ มากกว่าซีซั่นอื่นๆ เป็นซีซั่นพิเศษนะคะ ก็เลยจะมีแค่เดือนเดียวนะคะ ก็เลยจะขาย Battle Pass แค่ครึ่งราคาเท่านั้นนะคะ ส่วนซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองซีซั่นสามเนี่ยก็ต้องรอระยะเวลาหลังจากซีซั่นศูนย์หมดปุ๊บก็ซีซั่นหนึ่งต่อก็คือแต่ละซีซั่นเนี่ยก็ห่างกันประมาณ สาม เดือนเลยนะคะ ทุกคนก็ราคา Battle Pass ก็จะหน้าราคาเต็มนั่นเองนะคะ ทุกคนแต่ละซีซั่นแต่ละฤดูเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะซีซั่นแต่ละซีซั่นนี่จะมีเนื้อหาใหม่ฮีโร่ใหม่แผนที่ใหม่และความสามารถ Team Up Activate ใหม่ แล้วก็มี game mode ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ หรือเนื้อเรื่องดำเนินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้รอติดตามนั่นเองนะคะ ทุกคนว่าแต่ละซีซั่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจ และยังมี skin อื่นๆอีกมากมายจาก เอ็ม ซี ยู และ skin Original ของ Marvel Rivals นะคะ ต้องรอติดตามว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้เลยเพราะเยอะมากๆนะคะรีวิวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Superior Iron Man หรือว่าจะเป็นไอ้หน้ากากถุงนะคะ หรือว่าจะเป็น Thor Love and Thunder นะคะ ยังไงก็ต้องรอดูมีอะไรให้ติดตามอีกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น gameplay และ skin นะคะแล้วก็มีตัวละครอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่น่ารอน่าติดตามนะคะ เอาละค่ะทุกคนยังไง warkyrie ก็เล่าเนื้อหามาทั้งหมดแปลภาษาประมาณเท่านี้นะคะ เอาเป็นว่าคร่าวๆคร่าวๆที่สุดต้องรอติดตามนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะคะ ว่า map จะเป็นยังไง หรือตัวละครใหม่จะเป็นยังไง และเกมมันน่าสนุกหรือว่าอยู่นานแค่ไหนก็ต้องรอติดตามนะคะ ทุกคน ก็คือเอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะ Discord Community Thailand นะคะของ warkyrie เองนะคะ ใต้ description เท่านั้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาจอยกันนะคะ ทุกคนก็จะแปะข้อมูลไว้นะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาอ่านได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเนื้อหาแปลข้อมูล skill นะคะ เราแปลไว้ดีมากๆเลย ทุกคนอย่าลืมเอาไปแชร์ เอาไปบอกเพื่อนๆบอกต่อได้นะคะ ยังไงก็ลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจุ๊บมา